ก็ได้เนี่ยที่ใช้แบบว่าปืนกระสุนลูกดอกอะไรอย่างนี้ป่ะ เคยเห็นไหมเคยเห็นจากหนังเหรอ ใช่ไหมครับวันนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลองตรงนี้ดีไหมสนุกสนุกเนาะพี่ก็จะทำพวกกระสุนที่เป็นกระดาษนะครับสิ่งที่ต้องทำก็คือว่าไอ้สี่หนึ่งแผ่นเราก็จะมาแบ่งสี่ส่วนแต่ละส่วนเราก็จะมาทำเป็นรูปกรวยโดยเอามุมด้านหนึ่งนี่นะครับพยายามม้วนให้เป็นปลายที่แหลมที่สุดนะครับแล้วก็พยายามม้วนให้ได้มากที่สุดนะครับแล้วก็หลังจากนั้นเนี่ยเราก็ติดสกอตเทปตัวลำกล้องของมันนี้นะครับเราเอาท่อน้ำสักครึ่งนิ้วแล้วก็เอามาตัดประมาณหนึ่งฟุตได้เนาะสามสิบเซนนะครับเอากระดาษนี้นะครับใส่เข้าไปในท่อจนมันไม่สามารถที่จะใส่ได้แล้วนะครับแล้วน้องแทนก็เอากรรไกรนี่นะครับมาตัด เห็นไหมครับพี่ก็ทำเตรียมไปเรียบร้อยแล้วล่ะไว้หลายขนาดคราวนี้เนี่ยเราจะมาทำการทดลองกันหนึ่งนะครับเราจะมาดูว่าหนึ่งถ้าเราใช้กระสุนกระดาษอย่างนี้นะครับใส่ในท่อแล้วเดี๋ยวเราจะเป่าเหมือนกับยิงออกไป แล้วลองดูว่าความแรงของกระสุนเนี่ยแรงมากแค่ไหนอันนั้นขั้นที่หนึ่งเดี๋ยวที่สองเราไปทำการทดลองกันข้างนอกเหมือนกันนะครับก็คือว่ากระสุนเนี่ยจะสามารถที่จะยิงไปได้ไกลมากที่สุดเนี่ยมากขนาดไหนนะครับผมได้ทำเป้ากระดาษไว้แล้วนะครับก็เพียงแต่เอากระดาษหนังสือพิมพ์เนี่ยมาขึงกับท่อนี่นะครับแล้วก็เอาสกอตเทปมาแปะไว้ด้านบนนะครับแล้วก็ด้านล่างเนี่ยเราก็ทำเช่นนี้นะครับเป็นตัวถ่วงเดี๋ยวจะให้น้องแทนนะครับลองยิงตรงนี้เป็นเป้าครับเป่าให้แรงที่สุดเลยนะ น้องแทนลองอีกอันสิ เป่าให้แรงๆเลยนะครับ โอ้โหเก่งมากเลยครับเอาละครับ โอ้โหทะลุเลยเห็นไหมครับน้องแทน เดี๋ยวเราจะมาทำการทดลองดูนะครับว่าวิธีเป่าแบบไหนเพื่อจะทำให้กระสุนลูกดอกของเรานี่นะครับไปได้ไกลที่สุดนะครับเดี๋ยวผมเป่าใส่ลูกดอกสีเขียวก่อนนะครับแล้วก็จะเป่าไปในแนวราบก็คือหนึ่งร้อยแปดสิบองศาอย่างนี้นะครับ อ่าน้องแทนนับก้าวไปดีครับกี่ก้าว
หนึ่ง สอง สิบเอ็ด สิบสอง
เดี๋ยวเราจะเป่าแบบโปรเจกไทล์นะครับก็คือว่ามีแนวสองระนาบก็คือแนวระนาบที่เป็นทางด้านตรงนี้นะครับกับแนวดิ่งนะครับดูนะครับ โหไปไกลเลยอ่าน้องแทนลองนับก้าวสิครับกี่ก้าวหนึ่งสอง สามสี่สามห้านะหก แตกต่างกันถึงสามเท่าเลยนะครับ สังเกตเห็นว่าการเป่าลูกดอกในมุม สี่สิบห้า องศาวิถีของลูกดอกจะเป็นวิถีแนวโค้งนะครับซึ่งต่างกับการเป่าลูกดอกในมุม หนึ่งร้อยแปดสิบ องศาหรือว่าแนวระนาบที่วิถีของลูกดอกจะเป็นแนวตรงวิถีแนวโค้งหรือที่เราเรียกว่าโปรเจกไทล์จะมีแนวการเคลื่อนที่เป็นสองมิตินั่นก็คือทั้งแนวราบและก็แนวดิ่งโดยทั้งสองแนวมีการเคลื่อนที่แบบอิสระไม่เกี่ยวเนื่องกันครับ การเคลื่อนที่แบบโปรเจกไทล์อย่างนี้นะครับเราจะเห็นได้จากตัวอย่างกิจกรรมหลายอย่างก็อย่างเช่นการตีกอล์ฟการเคลื่อนที่ของกระสุนปืนใหญ่หรือว่าการเคลื่อนที่แบบลูกบอลที่ถูกเตะโด่งเลยล่ะครับ